Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
มันเป็นประเด็นที่ผู้หญิงแบบคาใจกันมากเลยนะคะว่าจริงๆแล้วรองเท้าส้นสูงอ่ะจะส่งผลเสียยังไงกับสุขภาพเท้าหรือเปล่า
มันเป็นภัยเงียบ จริงๆแล้วถ้าเราจะใส่เนี่ยครับ แต่เรารู้เท่าทันและรู้วิธีที่จะรับมือกับสิ่งที่จะตามมาเราก็จะสามารถจะดูแลตรงนี้ได้
ค่ะ อ่ะ ค่ะ มีอีกเรื่องนึงค่ะก็คือเรื่องเท้าแบนเราจะดูแลเขายังไงดีอะคะ
เท้าและข้อเท้าของเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่อวัยวะที่สำคัญเท่ากับสมองหรือหัวใจนะครับ แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะพาเราไปทำสิ่งที่สำคัญได้ หรือทำตามความฝันของเราได้ หรือทำให้เรามีสุขภาพดีได้ เราจึงควรใส่ใจดูแลเท้าของเราอย่างเหมาะสมครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Single Being โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนากุล พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณสนุกและก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ เมื่อคุณฟังพอดแคสต์จบ episode คุณจะรู้สึกว่าดีที่อยู่เดี่ยวด้วยกันค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้เนี่ยหมอมีปัญหาหนึ่งค่ะ คือหมอไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ คนรอบข้างหมอหลายๆคนเลยค่ะ ทั้งที่สนิทแล้วก็ไม่สนิทเนี่ยมาบ่นเรื่องเท้ากันนะคะ โดยเฉพาะคุณแม่ค่ะ ขอแอบเมาส์ค่ะ คุณแม่เนี่ยเจอทีไรอะค่ะ ก็จะบอกว่า บ่นเจ็บเท้าทุกทีเลยค่ะ ก็เพราะคุณแม่หมอมีปัญหาเรื่องเท้าแบนเนาะนะคะ แล้วก็หมอก็พบว่า เอ๊ะ เรื่องเท้าแบนก็เป็นปัญหาที่เจอในหลายๆคนเหมือนกัน แล้วหมอก็สังเกตว่าเท้าของคุณแม่เนี่ยเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนด้วย คือเท่าที่เรียนมาก็จำได้เนาะว่าเท้าของคนเรามันก็มีเขาเรียกว่าเป็น degenerative change มีการเปลี่ยนแปลงตามอายุตามการใช้งาน ซึ่งเท้าเอาจริงๆเป็นอวัยวะที่เราอ่ะใช้งานกันเยอะมาก ใช้งานทุกวัน เดินเล่นกีฬาอะไรตลอด แล้วก็บางทีเราก็ใช้งานเขาแบบโหดร้ายกับเขาด้วย เช่นแบบให้เขาใส่ส้นสูง ซึ่งมันแบบทำให้เขาต้องอยู่ในสภาพที่ผิดสภาพ แล้วก็ไปเดินนู่นนี่นั่น หรือว่าใส่หัวบีบอะไรต่างๆ ถ้าสำนวนฝรั่งก็คือ take it for granted เนาะ เราแบบใช้เท้าโดยที่เราไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจเขาเลยอะค่ะ วันนี้นะคะหมอก็เลยอยากจะเป็น episode ที่เราจะแบบให้ความสำคัญกับเขากันค่ะ โดยที่แขกรับเชิญของหมอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นศัลยแพทย์กระดูกและข้อที่เชี่ยวชาญในเรื่องของกระดูกเท้าแล้วก็ข้อเท้าโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันกับหมอที่รามาด้วยค่ะ พอดแคสต์วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับคุณหมอเป้ง นายแพทย์เอกชัยเจริญอาภรณ์วัฒนาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณหมอผิงครับ แล้วก็แฟนรายการทุกท่านนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขออนุญาตเรียกเป้งเฉยๆแล้วกันนะคะ
ได้ครับผม
จะได้รู้คุ้นๆหน่อย
ครับ
คือจริงๆเนี่ยก็คือเราก็เรียนรุ่นเดียวกันมาเนาะ แต่ไม่รู้เลยว่าแบบเออทำไมเป้งถึงสนใจมาเรียนทางด้านของกระดูกเท้าและข้อเท้าอะคะ
ครับ ก็เริ่มจากตัวผมเองเนี่ยก็เป็นผู้ชายเนาะ เราก็ชอบเล่นกีฬาตั้งแต่สมัยเรียนประถมมัธยมแล้วก็มหาลัยก็เคยแข่งกีฬาของคณะนะครับ โดยเฉพาะเนี่ยทางด้านฟุตบอลด้วยเป็นกีฬาที่ผมชอบมาก แล้วก็อาจจะมีวิ่งปัจจุบันก็คือเล่นกีฬาวิ่งปั่นจักรยานกับลูกและครอบครัว
อืม อ๋อ เดี๋ยว ๆ จำได้คุ้น ๆ ว่าเป้งเป็นแบบลิเวอร์พูลแฟนคลับใช่เปล่า?
ใช่ครับผม
อา เด็กหงส์ เออ ๆ
ใช่ครับ
<chuckles>
หลังจากนั้นก็คือผมก็เวลาไปเล่นกีฬาเนี่ยเราก็จะได้เจอพวกนักกีฬาที่อาจจะได้รับการบาดเจ็บบริเวณเท้าแล้วก็ข้อเท้าเนี่ยบ่อยมากรวมทั้งผมเป็นหมอศัลยกรรมกระดูกเนี่ยก็ได้มีโอกาสรักษา
อา
มีโอกาสที่จะได้แชร์ประสบการณ์กับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ ก็เลยคิดว่ามีความสนใจอยากจะดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม เท่มาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเท่าที่เราจำได้นี่คือกระดูกเท้านี่คือเป็นอะไรที่แบบซับซ้อนมาก ๆ แบบส่วนหนึ่งเลยทีเดียวใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ในอดีตก็จะเท้าเราก็จะรู้สึกโรคพังผืดฝ่าเท้าอักเสบเท้าแบนอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะรู้กันแค่นั้น หรือไม่ก็โรคนิ้วโป้งเท้าบิดผิดรูปอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็จะรู้จัก สองสามโรคนี้เอง
อืม ๆ
ปัจจุบันก็ความรู้มันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ขอบเขตก็ขยายไปเรื่อยๆ สามารถดูแลในกลุ่มพวกเป็นอุบัติเหตุ หรือเป็นโรคทางเท้าต่างๆ หรือเกี่ยวกับด้านกีฬาด้วยครับผม
อืม กีฬานี่สำคัญมาก แต่ก่อนจะไปกีฬาเอาแก่ก่อนเลยค่ะ คือ <chuckles> เราเชื่อว่าแบบคนไข้หลาย ๆ คนหรือคนฟังทั่วไปเนี่ย อาจจะไม่รู้ว่าจริง ๆ แล้วส่วนที่แก่ตามเราไปด้วยก็คือเท้าใช่ไหมคะ?
ใช่ครับผม เป็นความเสื่อม
อืม
จริงๆอาจจะขออนุญาตใช้คำว่ามีความเสื่อมนะครับชราภาพแล้วนี่ก็แล้วแต่ครับผม
อือฮึ เสื่อมไปตามวัยเนาะ
ทีนี้เราต้องบอกว่าจริงๆแล้วเท้าเนี่ยอาจเป็นทั้งใช่และก็ไม่ใช่ด้วยนะครับ
อืม
คืออายุจริงๆอาจจะเกี่ยวข้องในแง่ของเซลล์ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยอาจจะมีความเสื่อมถอยลงนะครับความยืดหยุ่นอาจจะลดลง
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
ทำให้การรับแรงต่างๆเนี่ยได้ลดลง
อืม ๆ
ก็เลยจะเกิดผลตามมาก็คือว่าบาดเจ็บได้ง่าย
อื ม
นอกจากนั้นก็ยังมีอาจจะมีเรื่องของเส้นเลือดต่างๆ หรือเส้นประสาทต่างๆเนี่ยที่เสื่อมลงนะครับ ทำให้การซ่อมแซมร่างกายต่างๆเนี่ยสารอาหารที่ไปในเซลล์ต่างๆเนี่ยก็ลดลงนะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็คือ
ค่ะ
อายุเนี่ยทำให้ความเสี่ยงในการบาดเจ็บเป็นได้ง่าย และก็หายได้ช้านะครับ แต่นอกจากนี้เนี่ยนอกจากอายุเป็นเรื่องของอีกเรื่องปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของในอายุน้อยเนี่ยที่เล่นกีฬาอาจจะเล่นกีฬาออกกำลังกายมากเกินไป
อื ม
เกิดภาวะที่ overuse หรือ overload ออกกำลังกายเกินขอบเขตที่ร่างกายจะรับไหวได้นะครับ
อืม อืม
คือร่างกายเนี่ย
อือฮึๆ
อาจจะไม่พร้อมด้วยนะครับ ทีนี้พอเล่นอาจจะไม่ได้ค่อย warm up cool down ให้ดี
อือฮึ
ก็เลยเกิดการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเสื่อมเนี่ยอาจจะเกิดในคนอายุน้อยได้เช่นกันนะครับ
อืม งั้นเอาคนอายุมากก่อนเลยที่แบบเป้งเจอส่วนใหญ่ที่คนสูงอายุที่มาหาด้วยเรื่องของเท้าอะค่ะ เจอเป็นโรคอะไรบ้างอะคะที่เจอได้บ่อย ๆ?
ที่เจอได้บ่อยๆนะครับ อันดับที่หนึ่งก็ที่เจอโรครองช้ำ อันนี้ผมว่าทุกท่านก็คงอาจจะเคยได้ยินแล้วก็คุ้นเคยนะครับผม พออายุมากขึ้นเนี่ยครับ พวกไขมันตรงฝ่าเท้า การรับแรงอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มฝ่อลงแล้วก็ไม่ยืดหยุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้แรงเวลาเรากระแทก เวลาเราเดินเนี่ยน้ำหนักมันก็กดลงไปที่กระดูกตรงส้นเท้าก็เกิดเป็นภาวะรองช้ำได้ นะครับ นอกจากนี้ก็คือ
อืม
พวกโรคพังผืดฝ่าเท้าอักเสบ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ คือแต่ว่ามันเกิดจากการที่เอ็นฝ่าเท้าเนี่ยมันไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับ ทีนี้พอเดินไปนานๆมันก็เกิดการบาดเจ็บเกิดความเสื่อม
อืม สอง อันเนี้ยอาการเหมือน ๆ กันเลย คือเจ็บเท้าว่างั้นเถอะ ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ แต่เจ็บตำแหน่งใกล้ๆกัน แต่ว่าก็เป็นคนละอวัยวะกันครับ แล้วก็ภาวะโรคอย่างบางอย่าง เช่นโรคเอ็นร้อยหวายอักเสบเนี่ยครับ ก็คือพวก
อืม
คนที่ทำงานนาน ยืนนาน น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยครับ ก็เกิดโหลด เกิดความเสื่อมต่อเอ็นร้อยหวายนะครับ หรือว่าพวกที่เราเจอกันบ่อยๆ
อืม
ก็คือเท้าเบาหวาน อันนี้ก็เป็นความเสื่อมแต่อันนั้น
อาคนเป็นเบาหวานอือฮึ
เราอาจจะแยกกลุ่มนี้ออกไปเพราะเกิดจากเบาหวานนะครับ
อืมอืม
ครับผม
เอ็นร้อยหวาย ก็คือก็จะเจ็บตรงบริเวณเอ็นร้อยหวายเลย
ใช่ครับ เจ็บเอ็นร้อยหวาย โดยอาจจะเจ็บเหนือขึ้นมาตรงจุดเอ็นร้อยหวายก็ได้ หรือเจ็บตรงจุดเกาะตรงกระดูกส้นเท้าก็ได้ครับ
อือฮึ อืมค่ะ แล้วแบบแอบเห็นแบบบางคนน่ะค่ะ พอเหมือนอายุมากแล้วเท้าเขาแบบผิดรูป เช่น แบบตรงนิ้ว นิ้วโป้ง อย่างเงี้ยค่ะ ตรงข้อเนี่ย มันก็จะแบบดูผิดรูปไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป้ง อันนี้นี่แบบมันเกิดจากยังไงอะคะ
อันนี้
อืม
อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเสื่อมโดยตรงนะครับ ก็คือ
อือฮึ
ในทางทฤษฎีเนี่ยอาจจะเกิดจากพวกรองเท้าส้นสูงที่ใส่รองเท้าส้นสูงไปมันบีบมากๆนะครับ
อืม
หรือบางคนมีโรคเท้าแบนซ่อนอยู่ ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเทลงไปทางด้านนิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วโป้งเนี่ยโดนพื้นดันทำให้เอียงนะครับ หรืออาจจะมีข้อต่อตรงนิ้วโป้งเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงเกินไปก็ทำให้เกิดนิ้วโป้งเอียงก็ได้ หรือบางทีก็เกิดจากพันธุกรรมครับ
อืม
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันหลายๆปัจจัยร่วมกันนะครับ
อืม
แต่ในส่วนมากจะเจอในผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยครับเกิดจากพวกอุบัติเหตุเล่นกีฬาแล้วก็เอ็นตรงนั้นฉีกครับ
ค่ะ เออ เห็นเป้งแบบ mention ถึงส้นสูง มันเป็นประเด็นที่ผู้หญิงแบบคาใจกันมากเลยนะคะว่าจริงๆแล้วรองเท้าส้นสูงอะจะส่งผลเสียยังไงกับสุขภาพเท้าหรือเปล่า
อืมครับผม อันนี้ถามแทนคุณสุภาพสตรีหรือว่ามีปัญหาส่วนตัวเปล่าครับ
<chuckles> ปัญหาส่วนตัว แต่ตอนนี้เราพยายามหันมาใส่ผ้าใบแล้วนะ แต่ก็มันเลี่ยงไม่ได้เนาะ
อ๋อครับ
บางทีแบบไปออกงานหรือไปเดินห้างอะ
ดีครับอืม
คุณก็ใส่ส้นสูงบ้าง แต่ก็ห่วง ห่วงเท้าเหมือนกันน่ะค่ะ
ครับผม จริงๆแล้วไอ้ตัวประโยชน์ของการใส่รองเท้าส้นสูงเนี่ย อย่างผู้หญิงทุกท่านก็จะทราบดีแล้วก็เรื่องความสวย เรื่องเพิ่มความสูง แล้วก็น่องเนี่ยดูเรียวดูยาวแต่จริงๆแล้ว
ใส่แล้วมันดูขายาว
ใช่ครับผม แต่ว่ามันเป็นภัยเงียบนะครับคือบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่ดูแลให้เหมาะสมเนี่ยครับ
อืม
เนื่องจากเรายกส้นให้สูงขึ้นไป ก็จะเกิดภาวะน่องเนี่ยตึง หรือว่าเส้นเอ็นร้อยหวายเนี่ยมีการหดตัวมี
อือฮึ
contracture ทำให้มันความยืดหยุ่นเสียไป
อืม
แล้วก็เกิดการอักเสบ เกิดปัญหาเรื่องเอ็นร้อยหวายอักเสบ
อืม
หรือรองช้ำ หรือพังผืดฝ่าเท้าอักเสบตามมาก็ได้ นอกจากนี้เนี่ยครับ
อืม
น้ำหนักเทลงไปที่ปลายเท้านะครับ ปลายเท้าเนี่ยก็อาจจะเกิดพวกตาปลา
อืม
หรือว่าเกิดพวกนิ้วโป้งเท้าเนี่ยที่เอียงบิดนะครับ
อืม
เพราะว่า
อืม
ปลายเท้าเนี่ยรองเท้าผู้หญิงเนี่ยที่สวยเนี่ยบางทีมันก็จะลู่เข้าหากัน
อืม
ก็คือจะบีบตรงนิ้วโป้ง นิ้วก้อยเข้าหากัน ปลายนิ้วเนี่ยบางทีอาจจะมีรองเท้าเนี่ยมาค้ำไว้ ทำให้นิ้วเนี่ยก็คืองอหงิกอยู่ข้างใน ทำให้เกิดเป็นพวกนิ้วโป้งเท้าบิดเกลียวหรือที่เรียกว่าบันเนียน หรือว่าอาจจะถ้าเกิดเป็นนิ้วอื่นๆเนี่ยก็เกิดเจอพวกเป็น claw toe หรือว่า hammer toe ที่นิ้วเนี่ยงอเหมือนคล้ายๆกรงเล็บอย่างนั้นครับ
อืม เอาง่าย ๆ มันทำให้น่องปูดขึ้นไหมอะ ถ้าใส่บ่อย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆแล้วไม่เกี่ยวนะครับ ไม่น่าจะมีผลอะไรกับน่อง ทำให้น่องปูดขึ้นมาครับ
แต่มันทำให้มันดูปูดตอนที่ใส่เฉย ๆ ใช่ไหม เพราะว่ามันตึงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม งั้นก็คือทั้งปวดน่อง ทั้งปวดเอ็นร้อยหวาย ทั้งเท้าผิดรูป ฝ่าเท้าตึง
ใช่ครับ
เกิดเกิดความผิดปกติได้หลายอย่างเลยทีเดียว
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็คือจริง
ใช่ครับ
ๆ ถึงแม้มันจะสวย แต่ก็ใส่เฉพาะยามจำเป็นน่าจะดีกว่าเนาะ
จริง ๆ แล้วถ้าเราจะใส่เนี่ยครับ แต่เรารู้เท่าทันและรู้วิธีที่จะรับมือกับสิ่งที่จะตามมาจากการใส่รองเท้าส้นสูง
ค่ะ อาๆๆ
เราก็จะสามารถที่จะ
ค่ะ
เอ่อ ดูแลตรงนี้ได้ อย่างเช่น ถ้ารู้ว่ามันจะทำให้เกิดภาวะน่องตึง
อ้าวเหรอทำไงคะ?
ใช่ไหมครับ เราก็ต้องยืดเหมือนยืดน่องนะครับ
อะฮะ
ยืดน่อง ยืดเอ็นร้อยหวายให้ดี
อ๋อ ค่ะ
หรือรองเท้าเนี่ย รองเท้าส้นสูงผู้หญิงผมไม่รู้ว่าสามารถจะทำได้หรือเปล่า ให้ปลายมันไม่บีบมากจนเกินไปเนี่ยก็
มี ๆมันมีแบบหัวกลมหน่อย
น่าจะช่วยได้นะครับ ครับผม แต่ว่าส้นสูงเนี่ยนอกจากเรื่องทำให้เกิดภาวะเสื่อมพวกนี้แล้วเนี่ย อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุบาดเจ็บได้ง่ายด้วยนะครับ เช่น ข้อเท้าพลิกได้ง่ายนะครับ ก็ต้องระวัง
อันนี้เคยเจอกับตัวเลยค่ะ ส้นสูงแบบสะดุดขากางเกงอะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ ล้ม
อ๋อครับ
ล้มแล้วก็เข่าบิดด้วยอะค่ะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเกิด
อาใช่ครับ
เอ่อ เอ ซี แอล injury หรืออะไรหรือเปล่า แต่มันบวมอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ไปตรวจกับ Ortho
แต่บางครั้งบาดเจ็บพวกนี้ยังไม่เท่ากับที่เราแบบรู้สึก โอ้โฮ เสีย self นะครับ บางที โอ้โฮ อยู่ต่อหน้าคนเยอะแยะเลย
<chuckles>
อะไรงี้ อายเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ก็เขินเหมือนกัน <chuckles> โอเค
<chuckles> ครับผม
อา ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทะนุถนอมเท้าเนาะ คุยกับคุณหมอทางด้านนี้แล้วเนี่ย ประเด็นนี้สำคัญมากเลย เราจะทะนุถนอมเท้าของเรายังไงดีอะคะเป้ง
ครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เราอาจจะต้องฝึกเพิ่มความยืดหยุ่นอย่างที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยครับว่าเพิ่มความยืดหยุ่นของเส้นเอ็น และก็กล้ามเนื้อของเราทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ต่อมาก็คือเราอาจจะต้องบริหารเมื่อกี้เพิ่มความยืดหยุ่นและเราอาจจะต้องเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบๆเท้าหรือข้อเท้าไปด้วยนะครับ ก็อาจจะเปิดทางอินเทอร์เน็ตดูก็ได้ อาจจะใช้เป็นมือเราต้านการกระดกข้อเท้าขึ้นลงเนี่ยเราก็เอามือต้านยันไว้หรือใช้เป็น
อ๋
rubber band เป็นยาง
อ
elastic band อย่างนี้ก็ได้นะครับ
อ๋อ
เรื่องต่อมาก็คือการใส่รองเท้าที่เหมาะสม อย่างที่เมื่อกี้บอกรองเท้าส้นสูงอาจจะปรับเป็นรองเท้าที่เพิ่มความสูงได้เหมือนกัน แต่ว่าความสูงเนี่ยอาจจะเท่ากันตลอดไปหรือเปล่า เหมือนคล้ายๆส้นตึกอย่างเป็นเกี๊ยะอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
ต่อมาก็คืออาจจะทำการเล่นกีฬาบางอย่างเนี่ยครับ คือถ้าเราเล่นกีฬาแล้วเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเล่นไป overload overuse จนเกินไป หนักเกินไปเนี่ยก็หรือว่าไม่ warm up cool down เนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ก็นอกจากนี้ก็คือคุมน้ำหนักตัวเองให้ดีนะครับ
อา
เพราะว่าเท้าเนี่ยมันก็เหมือนยางรถยนต์นะครับ ถ้าเราบรรทุกของเยอะนานๆเข้า
อืมยางก็เสื่อมเร็ว
ยางรถก็พัง
อา
อ่า เสื่อม แล้วก็เท้าเราก็จะเกิดปัญหาตามมาครับ
อืม ดีค่ะ ๆ เมื่อกี้เป้งพูดถึง overuse injury อันนี้ประเด็นนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าทุกวันนี้คนก็แบบชอบเล่นกีฬากันเยอะเนาะ อย่างเพื่อนเราก็แบบ โอ้โฮ อัลตร้ามาราธอนอะไรกันเยอะแยะเลยอะ ทีนี้คือเราจะป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิดการบาดเจ็บจากการใช้งานที่มากเกินไปได้คะ
ครับ เป็นคำถามที่มีการถามเข้ามาบ่อยๆเลยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยคือนอกจากสังคมผู้สูงอายุแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าสังคมที่เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะการหันมาเล่นกีฬากันมากขึ้น
อืม
เจอเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเนี่ยครับ เราก็ต้องดูว่าความเหมาะสมอยู่ที่ไหน ถ้าเกิดเราออกมากเกินไปก็จะเกิดปัญหาเรื่องการบาดเจ็บได้ อย่างเช่น
อือฮึ
ที่เมื่อกี้บอกว่าเอ็นร้อยหวายอักเสบนะครับ หรือบางคนเนี่ย วิ่งเยอะๆจนเกิดกระดูกร้าวก็เป็นไปได้ เขาเรียกว่า stress fracture นะครับ ตรงเท้าเนี่ยครับ เจอได้บ่อยเลย
ส่วนใหญ่ต้องประมาณไหนคะ พวกมาราธอน อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ถ้า สิบ กิโลคงยังไม่
จริงๆมันหลายปัจจัยครับ ถ้าเกิดว่าโดยรวมจริงๆก็เกิดจากการที่โหลดที่มากระทำนะครับ ที่มันสะสมเนี่ยครับ
อืม
เยอะกว่าความสามารถในการซ่อมแซมร่างกาย เพราะฉะนั้น result เนี่ยมันผลลัพธ์ที่จะตามมาก็คือมีการบาดเจ็บ ที่ที่ผมพูดอย่างนี้ก็หมายถึงว่าบางคนเนี่ยกระดูกที่แข็งแรง quality ของกระดูกดี
ค่ะ
เล่นเยอะมากๆก็ไม่เห็นเขาเป็นไรเลย แต่บางคนเนี่ยครับ อย่างเช่นผู้หญิงสูงอายุที่หมดประจำเดือนเนี่ยครับ บางทีเดินช้อปปิ้งวันละเยอะๆหลายชั่วโมงหลายกิโลเนี่ยก็เกิดกระดูกร้าวช้ำก็ได้เหมือนกันนะครับ
อือ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดการบาดเจ็บพวกนี้นะครับ ก็คือเอาพูดถึงเล่นกีฬาเนี่ยครับ ถ้าเกิดเราจะเล่นเนี่ยเราต้องเลือกกีฬาที่เหมาะสมกับวัย อย่างเช่น
อืม
ถ้าเกิดว่าสมมติเรารู้ว่าเรามีภาวะเสื่อมของข้อต่อต่างๆ ข้อเท้านะครับ หรือว่าข้อต่างๆเนี่ยเราก็ต้องเลี่ยงกีฬาที่มีการกระแทกนะครับ หรือว่ามีพื้นที่มันแข็งจนเกินไปนะครับ หรือการเลือกรองเท้าที่เหมาะสมเอามาใส่เนี่ยก็ช่วยลดแรงกระแทกตรงนี้ได้
อือฮึ
นอกจากนั้นเนี่ย
อืม
โปรแกรมที่เราวางไว้เราอาจจะต้องรู้ตัวเอง เดี๋ยวนี้ก็มีผลิตภัณฑ์มากมายที่เอาไว้ใช้ดูแลช่วยประกอบกับการดูว่าร่างกายเราออกกำลังกายเยอะเกินไปน้อยเกินไปหรือเปล่า อย่างเช่นอุปกรณ์พวกนาฬิกาหรืออะไรพวกนี้ก็เอามาใส่มาชี้วัดได้นะครับ ว่าเราเล่นเหนื่อยเกินไปไหมอะไรไหมเงี้ยครับเนาะ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยก่อนเล่นหลังเล่นเนี่ยก็คืออย่าลืมที่จะต้องทำ warm up cool down ให้ดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นร่างกายมันจะเกิดภาวะเหนื่อยล้าจนเกินไปแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
อืม อือฮึ
สุดท้ายก็คือเพิ่มความยืดหยุ่นของร่างกายให้ดี แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ ทำให้เราสามารถเล่นกีฬาได้อย่างมีความสุข
อืม
และไม่เกิดภาวะการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาตามมาครับ
อืม เยี่ยมเลยค่ะ จริง ๆ เห็นด้วยกับเป้เลยนะว่าเท้าก็เหมือนยางรถยนต์จริง ๆ เนาะ คือแบบ
ครับ
ต้องทะนุถนอมในการใช้งาน ต้องดูแลลมยางให้เขายืดหยุ่นดีอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
มีอีกเรื่องนึงค่ะ ซึ่งจริงอ่ะเราก็แบบมีคนรอบๆตัวที่แบบเป็นอยู่เหมือนกันนะ ก็คือเรื่องเท้าแบน เอาแค่รอบตัวเราที่สนิทๆอ่ะ เราเจอประมาณ สามสี่ คนแล้วอ่ะจริงๆเท้าแบนนี่เจอบ่อยไหมอะคะเป้ง
ครับ อ๋อ เจอบ่อยครับแล้วก็เจอมากขึ้นเรื่อยๆด้วย
อืม
อาจจะเพราะว่าประชากรก็มีอายุยืนยาวมากขึ้น
อืม
หรือว่าเล่นกีฬามากขึ้นก็แล้วแต่นะครับ ก็เจอได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้
อืม
เรื่องเท้าแบนเนี่ยครับ เอาเฉพาะในผู้ใหญ่นะครับ เราจะตัดกลุ่มที่เป็นเด็กออกไป เพราะเด็กเนี่ยจะเกิดจากความพัฒนาวิวัฒนาการบางอย่าง หรือความผิดปกติของกระดูกอะไรบางอย่างนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในกลุ่มที่เป็นเท้าแบนในผู้ใหญ่เนี่ยเราอาจจะแบ่งง่ายๆเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือกลุ่มที่มีอาการกับกลุ่มไม่มีอาการ
อืม
ทีนี้กลุ่มไม่มีอาการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มาพบแพทย์อะไรมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ากลุ่มที่มีอาการเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มมาจากเจ็บบริเวณด้านในของเท้าแล้วก็ข้อเท้าครับ ทำให้ก็จะเดินเนี่ยแล้วก็เดินลำบากเดินกระเพกนะครับ โดยเฉพาะสมมติเรานั่งนานๆหรือตื่นเช้ามาเนี่ยเริ่มเดินลงจากรถเริ่มเดินก้าวแรกๆเนี่ยจะเจ็บมาก
อือฮึ
แล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆเบาลง แต่เมื่อเป็นมากขึ้นเนี่ยก็จะมีอาการบวมตามแนวเส้นเอ็นนะครับ
อือฮึ
เลยจะเริ่มเจ็บจากด้านในก่อน ทำไมถึงต้องเป็นด้านใน
อืม
เพราะว่าสาเหตุหลักของโรคเท้าแบนในผู้สูงอายุเนี่ยครับ ก็เกิดจากการที่เอ็นตรงด้านในของข้อเท้า มันมีการเสื่อมลง การทำงานมันเสียลง ทำให้เกิดภาวะที่เป็นเท้าแบน แล้วก็เท้าก็จะเอียงล้มมากขึ้น ทีนี้พอเป็นมากขึ้น
อืม
เท้าเริ่มมีการเอียงล้มมากขึ้น ก็จะเริ่มเจ็บอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่ากระดูกต่างๆเนี่ยมันจะส้นเท้าเนี่ยก็จะหมุนออกไปด้านตะตุ่มด้านนอกนะครับ แล้วทำให้ไปเบียดกันตรงนั้น แล้วก็เกิดการเจ็บตรงนั้นนะครับ ที่พอเป็นมากขึ้นเนี่ยจริงๆก็จะมีภาวะอื่นๆตามมาร่วมด้วย อย่างเช่นเอ็นร้อยหวายอักเสบหรือพังผืดฝ่าเท้าอักเสบเนี่ยก็เจอร่วมกันได้บ่อยมากครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ส้นเท้าเราเอียงปุ๊บเนี่ยครับ
อือฮึ
เอ็นร้อยหวายเราเนี่ยก็จะเหมือนทำให้มันหดสั้นลง แล้วมันก็ตึงเป็นตัวที่ทำให้ดึงทำให้เท้ามันแบนมากขึ้นครับ
อืม ก็คืออาการที่เป้งพูดมาเนี่ยเหมือนเลยคนใกล้ตัวเราที่เห็นก็คืออย่างนี้เลยแหละ คือเจ็บจากด้านในก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วทีนี้เราจะดูแลเขายังไงดีอะคะ
ครับ ก็ในกลุ่มมีอาการน้อยๆนะครับ หรือยังไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ย เราอาจจะเริ่มดูแลรักษาโดยการให้เขาใส่รองเท้าที่เหมาะสม ซึ่งในรองเท้าในท้องตลาดเนี่ยจะมีบางยี่ห้อ อันนี้ขอไม่พูดถึงยี่ห้อนะครับ ก็
อะฮะ
อาจจะเป็นรองเท้าที่มันมีอุ้งเท้าเนี่ยนูนขึ้นมาหนุนอุ้งเท้าของเรา ทำให้เดินแล้วเนี่ยก็จะมีตัว
ฮะ
support นะครับ ทำให้เท้าเนี่ยล้มน้อยลง
อืม
อันนี้สำหรับกลุ่มที่เป็นน้อยๆ
อือ
หรืออาจจะเรียกว่าถ้าไม่มีอาการอะไรเลย ก็จะใช้แบบนี้ นอกจากนี้เนี่ยเราก็จะแนะนำให้ผู้ที่มีอาการแบบนี้นะครับ ก็คือต้องยืดน่องด้วย เพราะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเอ็นร้อยหวายเนี่ยเป็นพยาธิสภาพความผิดปกติที่พบร่วมกันได้บ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
ยืดน่องบ่อยๆเนี่ยก็จะช่วยลดชะลอให้เสื่อมน้อยลง
อืม ก็คือช่วยเอ็นร้อยหวายหน่อย
ช้าลง ใช่ครับผม
นะ
นอกจากนี้เนี่ยก็คือต้องไปเสริมกล้ามเนื้อด้านในนะครับ เส้นเอ็นด้านในของข้อเท้าเนี่ยครับ มันเป็นตัวหลักที่พยุงไม่ให้เท้าล้ม
อืม
ร่วมกับอวัยวะต่างๆ
ค่ะ
ที่พวกเส้นเอ็นต่างๆนะครับ หรือพังผืดต่างๆที่อยู่ด้านในเนี่ย ถ้าเราบริหารเส้นเอ็นกล้ามเนื้อตรงนั้นให้แข็งแรงขึ้นนะครับ ก็จะทำให้
ค่ะ
ชะลอการเสื่อมหรือเท้าล้มลงได้นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ากลุ่มที่เป็นมากๆเนี่ยครับ อาจจะต้องทำการรักษาอย่างอื่น เช่น อาจจะใช้การทำกายภาพบำบัด อยู่บ้านอาจจะแช่น้ำอุ่นร่วมด้วยนะครับ
อืม
อาจจะแช่น้ำอุ่นประมาณ ห้า นาที สิบ นาที เช้าเย็นเนี่ยครับ ก็ช่วยลดอาการได้
อืม
กินยานี่ก็จะเป็น
ค่ะ
option ท้ายๆที่เราจะเลือกใช้ เพราะว่าในภาวะเฉียบพลันเนี่ยเราจะให้ชั่วคราว แต่ว่าระยะยาวเนี่ยเนื่องจากเป็นความเสื่อม การกินยาคงไม่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้ครับ
อย่างถ้าเกิดคนที่แบบเท้าแบนแล้วก็เจ็บนิดๆเวลาวันที่เดินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ การที่ถ้าเขาแบบเป็นคนชอบวิ่งด้วยอะค่ะ จะมีข้อขัดข้องอะไรไหมคะเป้งวิ่งได้ไหม จะทำให้แย่ลงไหม
ก็จะทำให้อาการแย่ลงแน่ๆครับ เพราะว่าเวลาวิ่งเนี่ยโหลดแรงที่กระทำกับตรงเอ็นเส้นเอ็นตรงนั้นเนี่ย โดยเฉพาะวิ่งด้วยปลายเท้าเนี่ยมันจะใช้เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ็นก็จะค่อยๆแย่ลง
อ๋อ
อาจจะมีภาวะค่อยๆจากเสื่อมแล้วกลายเป็นฉีกนะครับ แล้วก็อาจจะขาดก็ได้เหมือนกัน
อืม
ทีนี้เนี่ยจะดูแลกลุ่มนี้ยังไง
อืม
ปกติตัวผมเองเนี่ย เนื่องจากหน้าที่ของแพทย์เนี่ยครับ โดยเฉพาะทางด้านเท้าเนี่ย เราก็ทำยังไงก็ได้ให้คนไข้กลับไปใช้ชีวิตในสิ่งที่เขาต้องการใน normal life ที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลุ่มที่เป็นมากนะครับ แล้วก็ high demanding หรือ level ของเขาเนี่ยคือเป็นนักกีฬาเป็นที่เล่นกันแบบแข่งขันเลยเนี่ย ทำการตัดแผ่นรองรองเท้าครับ ใส่เข้าไปในรองเท้าเพื่อ support ไว้ มันก็จะช่วยได้ดีขึ้น เทียบกับรองเท้าที่เราซื้อสำเร็จแล้วเนี่ย มันจะเข้ารูปมากกว่าถ้าเราตัดเฉพาะนะครับผม
อ๋อ ก็คือใช้ตัวช่วยเข้าไปให้เขาว่าอย่างงั้น แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ว่าแบบมีความจำเป็นที่จะต้องเล่นกีฬาประกอบอาชีพหรืออะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ครับ อืม
คือก็อาจจะให้เปลี่ยนไปว่ายน้ำหรืออะไรอย่างงี้มันจะดีกว่าไหมคะเป้ง
ตัวผมเองก็พยายามจะทำให้เขาทำกิจกรรมที่เขาต้องการได้เหมือนเดิมอะนะครับ โดยเอาพวก
<chuckles> โอเค ก็ไม่อยากฝืนใจคนไข้ใช่ไหม
ครับ
โอเค
ใช่ครับ ใช่ แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริง
โอเคดี
ๆ ก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนครับ กีฬาที่โหลดน้อย ๆ กับขานะครับ เช่น
อะฮะ
ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน ก็เป็นทางเลือกหนึ่งครับ
เออ จักรยานก็ได้ใช่ไหมคะ ไม่โหลดเท้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดี ได้ค่ะ โอเค ถ้างั้นวันนี้เนี่ยยังไงก็โหพวกเราแบบได้ความรู้อะไรกันเกี่ยวกับเท้าเยอะมาก เหมือนเปิดโลกใหม่ๆอะไรเกี่ยวกับเท้าเยอะมากเลย อยากให้เป้งฝากอะไรให้คุณผู้ฟังนิดนึงว่าเหตุผลที่ทุกคนควรจะรักแล้วก็ดูแลอวัยวะที่พวกเขามองข้ามก็คือเท้าอะค่ะ
ครับ ก็เท้าและข้อเท้าของเราเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่อวัยวะที่สำคัญเท่ากับสมองหรือหัวใจนะครับ ไม่ใช่อวัยวะที่ขาดไม่ได้ แต่เขาเนี่ยสามารถที่จะพาเราไปทำสิ่งที่สำคัญได้ หรือทำตามความฝันของเราได้ หรือทำให้เรามีสุขภาพดีได้ ออกกำลังกายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงควรใส่ใจดูแลเท้าของเราอย่างเหมาะสมครับ
โอ้โห สุดยอด <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะเป้ง ก็
อืม
วันนี้นะคะ พวกเราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องเท้าแบบจัดเต็มมากๆเลย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ สำหรับคุณหมอเป้ง นายแพทย์เอกชัยเจริญอาภรณ์วัฒนาค่ะ ขอบคุณค่ะเป้ง
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังได้ฟัง Single Being Podcast ตั้งแต่ อี พี แรกๆ มาจนถึง อี พี นี้เนี่ย คุณก็จะได้รับความฟิตในชีวิตแบบครบทุกรอบด้านแน่นอนค่ะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าเรามีนัดมาฟังเดี่ยวด้วยกันทุกวันศุกร์ตอนเย็นๆค่ะ สามารถรับฟังพอดแคสต์ได้ทาง SoundCloud Spotify YouTube Podbean หรือช่องทางอื่นๆนะคะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะคะ เราก็มี ไลน์ แอดของเราเหมือนกันค่ะ ชื่อเดียวกับชื่อพอดแคสต์เราเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่หมออัปเดต อี พี ใหม่ๆนะคะ และถ้าเกิดใครฟังแล้วมีข้อสงสัยอยากจะถามหรืออยากจะคุยกับหมอเพิ่มเติมก็ที่ Twitter เลยค่ะ ธิดาการ ที เอช ไอ ดี เอ เค เอ อาร์ เอ็น ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต